สวัสดีค่ะ พี่น้องสุผู้สุคนจ้า
สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้า ท่านกินข้าวกินน้ำอยู่
ได้หยังกินพ่อใหญ่เฮามื้อนี้
ออมไก่
แกงไก่ใส่หน่อไม้ส้มพี่น้อง
ไก่ไก่บ้านเฮานี่ล่ะไก่เฮาเลี้ยงไว้นี่ล่ะ
จ้ะ
พอได้อยู่ได้กินกันไป
อันนี้ฟักแล้วเรียบร้อยจ้ะ นี่หน่อไม้ส้มพี่น้อง
ใส่หน่อยต้องใส่นั่นล่ะเฮ็ดสิ่งทุกอย่างล่ะตัวเฮาออมเฮาแกงเฮาก็สิบ่จำเป็นต้องไปตำหนักหนาหยังก็ต้องก็เดียวดอกหลายๆก็บ่ได้เสียหญ้าอำกับกับตันกินบ่ได้
<laughs> กินแล้วปวดขานะยายเฮา
ที่เราใส่หมดพร้อมนี่
เออปรุงพร้อมปรุงพร้อมเลยกันเออ
บ่ได้ฟังเสียงเลย จังแม่น
น้ำปลาร้าเฮามีบ่ล่ะ เออมีจะฟ้าวใส่นั่นไปแต่ใส่ทีหลัง
นี่สิบ่ใส่ดอก
โอ้น้ำปลาร้า
โจกไปก่อนหมู่แล้ว
ปกติแล้วเพิ่นก็ว่าผู้ลางคนมันก็แกงหน่อไม้ส้มบ่ใส่น้ำปลาร้าเนาะคันบ่ใส่มันก็บ่นัว
ฮะ กันแล้วแต่ผู้สิใส่ดอกบ่ได้ว่ากันดอกผู้ใดว่าแบบใดก็แซ่บแบบใดก็เอาแบบนั้นนี่แขกมาทีหลังอันนี้เขาไปขัวซะก่อนเด้อ
จ้ะ
มันว่าเขาสิใส่น้ำแล้วไปใส่เลยดิเขาต้องขัวซะกัน
ผู้ลางคนบ่จักแกงใส่น้ำพร้อมเลยเหรอ
นี่ครับพี่น้อง โอ้ยตอนนี้น้ำก็บ่แม่นน้อยแล้ว
จ้ะเราคั่วให้มันแห้งๆก่อนมันสุกก่อนเนาะพ่อใหญ่ใส่น้ำ
นี่ล่ะคือคือน้ำเราผสมมันก็สิออกมาน้ำไก่น้ำหยังก็สิออกมาน้ำผักน้ำหญ้าก็สิออกมาพร้อมกันเลยล่ะคั่วให้หอมเหี่ยมคือจั่งเราคั่วหนูคั่วนกพู้นล่ะ
จ้ะอย่าฮ้องอย่าฮ้องลูกอย่าฮ้อง
ไก่บ้านเราเด้อ ฮ้องรถบักละกาจังบ่มา กามากินไก่น้อย
กายกินไก่น้อย
ไป
พี่น้อง
นั่น
เราคั่ว
ว่าใจ
นั่นจั่งใส่น้ำอีกเนาะพ่อใหญ่เนาะป๊าดเสียงหม้อฟดไหมพ่อใหญ่
สุกบ่ลีนี่สุกคักคักพุ่นน่ะ
อืมเอาน้ำใส่อีกพ่อใหญ่น้ำน้อยอยู่
พร้อมบ่เจาะ เอา พอดีมับ
แกงหน่อไม้ส้มจ้าบ่แม่นอ่อมเด้อพ่อใหญ่แกง หน่อไม้ส้มใส่ไก่บ้านจ้าพี่น้องแซ่บๆโอ้ยขนาดพ่อใหญ่ปิ้งไก่เฮาโอ้อั่นต้มไก่
ไว้แกง ตาก็เหรอ
<laughs> ปิ้งไก่ว่าแกงไก่ใส่หน่อไม้ส้มพี่น้อง เป็นตาแซ่บ
ซิมจักบาทกัน
ทันได้พอใจอยู่ อื
โอ้จำกัด
ม แซ่บๆพี่น้อง
นี่แหละเขาว่าว่าสมไปห่วย
ส้มโอ้ยห่วย
สมไปห่วย
สุดใจไปตกเบ็ดด้วยจ้ามื้อนี้เพิ่นไปแต่เช้าเพิ่นว่าสวยมาปลาบ่กินเบ็ดว่าซั่นเพิ่นว่า ก็เลยกินก่อนเพิ่น
เอาเอาใจมันน้ำละปลากระได นี่
อืมโอ
<coughs> เอา
้ แซ่บๆพี่น้อง มาเด้อพี่น้องกินข้าวนำกันจ้าแกงไก่ใส่หน่อไม้ส้มไก่บ้านจ้าไก่ที่เฮาเลี้ยงอันนี้ปลาแดกโตของอันแม่นิดเนาะ
เนียนของแม่นี่เท่า
ค่ะ
ว่าบ่ไม่ลูกเท่าละ นี่เนียนเท่าละ
ค่ะมาเด้อพี่น้องกินข้าวนำกันจ้า ค่ะ
เอาจด ใส่ปลาแดกนะยังจำเสียววะ พริกแดง
เอาใส่พริกแดงคือบ่เฮ็ดหั่นเอาบ่
มีดิ มีมาแล้วดินี่ไหม
พอบ่ซ้ำ
โอ้ กินบ่เบิด แต่เผ็ดคักเผ็ดแน่พอด โอ้มาเด้อครับพี่น้องทุกผู้ทุกคนเด้อครับผมทุกผู้ทุกคนเด้อบัดนี้ ทุกแม่นถึง หรือว่าเอฟซีทุกผู้ทุกคนนะครับบ่ว่าผู้นั้นผู้นี้แหละครับหมดทุกผู้ทุกคนนะครับเอิ้นเบิด ไก่วันเทียบวันเสาร์กินข้าวกินน้ำน้ำกันโน่น มีความสนุกสนานไป ที่เรียกจำประแดกด้วยกันหรอก สายประแดก นี่ พริกแดง อืม เจอขึ้นก้อนที่กิน เขาต้องเน้นคล้ายๆขึ้นกับบักนาว เน้นในปันดอก อืมตอนคนหมักใน จำในกับปนปลานี่โอ้ย จำในบักเขียขึ้นกับปนปลา อันนี้มันบ่เป็นปนปลา จำกับปลาแดก นัวนัว
มาเด้อแม่ดา แม่พรสุผู้สุคนกินข้าวนำกันจ้ะ
เบิ่งแจงน้อยสมบัติ
พ่อใหญ่มัก ปลาแดกโต
อันนี้มันแจง อันนี้บ่ได้ต้ม แจงขัว มันแซ่บซะ
ไก่อ่อนอยู่เดะเนาะ ไก่ น้อยอยู่จ้ะ
ธรรมดาละไก่กับซ้ำนี่ละนักก็เลี้ยงไว้อยู่ไว้กินต่อบุญแต่ บุญแทนคุณของ เขาของนางมุปลาของเจ้าผู้เจ้าของปัสนะ แต่บ่ถือว่าสิบาปกรรมหยังหรอก อยู่ไว้กินห้อง โอ้หอมนัว เป็นที่เป็นราคาแพงวันนี้ไก่มื้อนี่เฮ็ดน้ำกินนี่แซ่บขึ้นบักคักเลยนี่ ตัวนี้ก็แซ่บคักเด้อพี่น้อง บ่มีผู้ใดแย่งเพิ่นบัดนี้เพิ่นอยู่ผู้เดียวบัดนี้โอ้ยงามบักคักมันสิได้ตัดออกเลยติ
จะลงต่ำต่ำอยู่บ่
เออหลายบักคักเลย
หาสร้างเพิ่นนั่นถ้าปูนหญ้าเราได้ตัดลงต่ำต่ำ
ว่ายอดกากซากอยู่ โอ้ย มาเด้อปังปอนเด้อพ่อน้อยพ่อน้อยมึงตูน มันจะนี่นบ ทางนบทางนบ <laughs> โอ้มัน มันต้นมาเห็นบัดนี้มันต้นนี่ตื่นเลยมันแปลกได้ว่ามันเป็นยังไงวะอย่าว่าอะไรบ่ ต้องไปซื้อยามาให้จรังนะครับพี่น้องเขาเจ้าว่าป๊าดเจ้าก็ได้หมูหลายเดี๋ยวพะเนาะ
ทางพุ่นออกมาหลายแล้วทางทางวัดป่า
ก็จังว่ามันมันกลายเป็นมันมันมันเป็นวงกลมเด้ มันจะหุ่มกันเขาหุ่มกันเขาเลย
จักหน่อยต่อเราไปนี่เพิ่นก็สิมาเฮ็ดอีกคือกันนะอดบ่โดนเห็นหมู่มาอยู่ เดี๋ยวสิมาอยู่ผู้เดียวมันมันก็สิคิดว่าย้านนำแหน่พี่น้องซุมื้อนี้มันขี้บ้านขี้ยาหลายเนาะ
แล้วแต่เพิ่นละ มาอยู่ที่ก็ มีมณฑล มีต้น มีสุดใจมาอยู่นำกันอยู่นี่ก็ นี่สนว่า มันมาอยู่ดงอยู่ป่าคักแดงกันเนาะไปมาแต่ว่าแต่ว่าแปลนไปหมดเลยนะ <coughs> บัดนี้มีแต่คนสิมาอยู่ที่บัด จักสิมาอยู่หม้องใดบัด เขาเจ้าก็ถามซื้อกันแซวๆกันเนี่ย ในพ่อได้เขาเจ้าก็เอา
ผู้ที่มาถามซื้อแต่กี้ บ่กล้าซื้อว่าแพงเดี๋ยวนี้บ่ได้เด้อราคาเก่า
<laughs> บ่ได้เหรอ
ขึ้นหน้าเด้อพี่น้อง
ของปุ้ยยังสุดยอดของร้าน ตัดสินใจแล้วแล้วเลยวะ
แต่ สิบปีคืนหลัง
หมอเจาะคักเลยวะ
แต่สิบปีคืนหลัง หม้องนี้ที่ อั่น เราอยู่นั่น เพิ่นมาถามซื้อสามหมื่นเดะพี่น้อง เพิ่นมาถามซื้อว่าสามหมื่นขายบ่ว่าซั้น แม่ทองว่า ขายอยู่คันได้ห้าหมื่นพะนะเพิ่นมาอีหลีแหม
อืม
ห้าหมื่นลดลงให้จักหน่อยแหน่พะนะเพิ่นว่า โอ๊ยคันแม่นขายแต่กี้นี่
ได้ให้น้ำเด้อ
แม่น ก็เลยว่า โอ๊ยว่าเล่นซื่อซื่อซั้นดอก เพิ่นน่ะสิมาคุมเอาอีหลี คันแม่นใจอ่อนแหน่ <laughs> ก็สิขายหั้นล่ะ <laughs> เพิ่นล่ะคุมเข้าคุมเข้า
แต่ได้ยินทาง เขาเจ้าเว้ากันเด้อ ทางพี่ทางนั้นทาง องค์การหยังเขาเจ้าเว้ากันว่ามันอาจจะเป็นหมู่บ้านใหม่เกิดขึ้นนี่ ที่ว่าทีก็เป็นหมู่บ้านได้เห็นบ่ล่ะ ว่าที่บ่หน่อยนี่ ตั้งอยู่วัดกู้เนาะ <coughs> หมู่บ้านมันใหญ่เลยนั่นน่ะ แต่ก่อนมันก็บ่เป็นหรือมาไล่หมูป่านี่ว่าแต่บ่ได้ทั้งญาติหกหลายก็ได้ มึงรอฟังซื้อหรอกที่อะไรมาจากต้นไผ่แดง จากหลังลงบ่ม ลงเงินบ่มยาวยังไหม เอาเสียกล้วยที่เห็ดบ่วงไว้ มันมีหมูป่าอยู่สามตัว
มาใส่มันบ่หยัง
ก็ไม่มีผู้ใดได้ยักเทีย เมื่อตะมุนความไม่มีผู้ใดได้ยักเทีย ก็เลยไม่คิดว่า
ปลาแปลก
หมูเขาเจ้าบวงสรวง
เพิ่นเอามาปล่อย
แม่นเขาเจ้าป่วยเขาเจ้าหยังนี่ล่ะ เขาเจ้าเลยมาบวงสรวงเราก็เลยเลยปล่อยหมู คือให้
เขาเจ้าบาบนบนบวงสรวงเขาเจ้าบาบน
เออเขาเจ้า บ้าบนแล้ววันนี้หมอทำมันก็เลยสวด คือหมูนี่เป็นหมูอยู่ธรรมดาล่ะ แต่เบิ่งยามมื้อเช้านี่กินต้นขามนี่เบิ่งบ่ได้เลย <coughs> มุนหมด
แซ่บบ่เคยมา บ่ได้กินจักเที่ยเด้แกงไก่ใส่หน่อไม้ส้ม
มันผสมกัน ผมว่าแม่นนาเฮ็ดในนาคือสมัยเก่ามันจังได้สิได้กินเนาะ มันบ่มีผู้ใดเฮ็ดเนาะผสมไว้ข้ามปีข้ามชาติได้เด้
เออโจ้แต่กี้หังเข้มบักคัก
เฮ็ดแล้วกินเลยตัวเขาเจ้าตะก่อนไหม โอ้พ่อเขาเจ้าเฮ็ดกำแพง ผักเฮางามกันตัวต้นนี้
บ่ได้ค่อยได้ปิด บ่ค่อยได้เด็ด
หมดแล้วไง
ไก่น้อยก็มันอยู่ตัวละบัดนี้ อืมพี่น้อง อะ กินน้ำ
เลยเถียงกันว่าอยู่ บ่ได้ที่ดีแต่น้องบัดนี้ว่าเนาะโอ้ยมันก็บ่ได้ดีแล้วก็ได้ มาแต่ <coughs> พ่อแต่แม่มันจับจองไว้พุ่นล่ะซั่นเนาะ ก็มีพื้นที่ส่ำนี้ก็อยู่ส่ำนี้ละซั่นว่า แต่ลูกเต้าเขามาเขาอยากมีธุรกิจเฮ็ดแนวใดก็เรื่องของเขา เขาก็แค่ปกป้องให้ไว้แค่นั้นละ ปกป้องบ่อยู่เด้อขายสองหม่องเด้ครับพี่น้องผม หม่องหนึ่งขายแปดพัน
หม้องหนึ่งบ่ได้ขายเด้อขายหม้องเดียวหม้องหนึ่งให้เพิ่นเพิ่นมาขอ
มองให้เพิ่นบ่ให้ก็บ่ได้ มึงแล้วอันเดียวกัน มึง
อืม
นี่ล่ะวางจากของ
พ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบหกหรือสิบเจ็ดนี่ล่ะ สิบเจ็ด
โอ้โดนพอ
สิบแปดขึ้นมาอยู่นี่สิบแปด มากเริ่มขึ้นมาเฮ็ดหัวเฮ็ดสวน ปลูกแตงปลูกยาแต่กี้ปลูกยาสูบก็ได้ปลูกเอาเนาะ
โอ้แต่เก็บมันได้ปลูกอะไรยาสูบเขาเจ้าปลูกแล้วเขาเจ้ามาหั่น
อืม แต่แต่ตอนน้อยๆรดซุมื้อ บัดใหญ่มาแล้วเพิ่นบ่ให้รดเพิ่นว่าคันรดแล้วมันบ่เมา
ใบมันเหลืองเขาเจ้าลีออก
สี่มื้อห้ามื้อรดเที่ยหนึ่งมันจั่งเมาเพิ่นว่าเอาไว้นี่ก่อน
โอ้
อืมแซ่บคัก
แต่ว่าน้อยสมจุดนี้ถือว่าเก่งอยู่ของไผนนนะ
ขายอยู่ร้านค้า
เนี่ยมันจะแม่นน้อยสม น้อยไม่เข้มนี่แล้วเรียนนะกินนะ เอาครับพี่น้องมันนี้ก็ได้ กินปูกินปลากินนั่นกินนี่ไปละธรรมชาติบ้านเฮา คันแต่เฮาสิหาอยู่หากินได้แต่ละมื้อแต่ละเว้นแหละครับพี่น้อง ถ้ามื้อกันมีแนวกินกระบองปลาแดก ป่นปลา นิดหน่อยไปก็ เดี๋ยวไปหอดยามแลงธุรกิจของเฮาก็ จังกินอีกไปนะไหม เพิ่นเฮาบ่แม่นคนรวยเฮาก็บ่แม่นคนจน คนรวยเขาเจ้าแนวกินก็เสมอภาค แต่ว่าคือผัดคือแกงสิเขาเจ้าเสมอตลอด คนจนเฮาเนี่ย มือมีมีบักหลายบักนี้ จักปลาลาบงัวจักว่าอีหยังไปเมื่อที่เมื่อเดือนมือบ่มี แต่กินเขาก็เจียกับแดกไป ก็แล้วคือเก่าครับพี่น้อง แต่สำหรับมื้อนี้ผมก็สิ ขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องและผมก็สิกล่าวคำว่า สวัสดีครับพี่น้องกันเด้อครับสวัสดีครับ